ก็สวัสดีนะครับผมคนเดิมนะครับ คนที่เป็นเหยื่อ V2K นะวันนี้นะครับก็มีเรื่องราว มานำเสนอและก็เป็นแนวทางให้กับทุกคน ที่ ตกอยู่ภายใต้ในความรู้สึกนึกคิด นะครับหรือเรียกว่าการถูกออกแบบด้วยใครบางคนที่เชื่อมต่อกับเรา ในระบบ การควบคุมระยะไกลนะมันกลายเป็นต้นฉบับนะพวกเนี้ยผมจะบอกกันว่า มันคือ ต้นฉบับ นะครับมันคือต้นฉบับของ ความรู้สึกนึกคิดนะ V2K คือต้นฉบับของความรู้สึกนึกคิดที่ อยู่ในด้านไม่ดี เพื่อทำลายตัวตนนะ ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเป็น ตัวเรา ให้เราเนี่ยตกอยู่ในโกลาหลของความคิดตกอยู่ในโกลาหล แล้วก็วิกลจริต ทางความรู้สึกนึกคิดทั้งหมดวันนี้ ใน EP ที่ 4 เราจะมาอธิบายกันว่า V2K เนี่ยทำไมต้องชอบใส่ร้ายทำไมต้องประติดประต่อเรื่องราวทางความคิดทำไมต้องประติดประต่อเหตุการณ์ สิ่งต่างๆนะ ทุกอย่างมันจะเอามาผสมลมเปให้สอดคล้องนะ ในการใส่ร้ายและเปลี่ยนความเชื่อเปลี่ยนความรู้สึกนึกคิด เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างที่เรากำลังเข้าใจ เพื่อให้เราเข้าใจผิดกับสิ่งที่ มันนำเสนอเพราะฉะนั้นไอการนำเสนอของมันเนี่ย การนำเสนอของมันคือ ต้นแบบฉบับเพราะฉะนั้นเราจะเรียกสิ่งนี้แบบ ย่อๆว่า คำใส่ร้าย ที่มันใส่ร้ายที่มันกล่าวหาเราเนี่ย คำใส่ร้ายคือคำสารภาพทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกไม่ว่าจะเป็นความคิดไม่ว่าจะเป็นจินตนาการ นะครับแม้กระทั่งตอนเราหลับนะ ตอนเราหลับเนี่ยมันแสดงสิ่งต่างๆ อีกคนนึงไม่หลับไง บางคนเนี่ยยังไม่เข้าใจว่า V2K คืออะไร มันไม่ได้เป็นระบบ AI นะ มันเป็นอีกคนนึงอ่ะเพื่อจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงทุกๆอย่าง ในการดำรงชีวิตของเราใน กิจกรรมในแต่ละวันของเรา มันพยายามจะเปลี่ยนแปลงให้เราอ่ะมันจะเอาง่ายๆว่าคำว่า control อ่ะคือเปลี่ยนจากอีกคนนึงให้เป็นอีกคนนึงจากที่คน ปกติกลายเป็นคนไม่ดีกลายเป็นคนอารมณ์ร้อนทุกด้านกลายเป็นคนเลวร้ายเพราะนั้น นะ ขนาดตอนเราหลับ ไอ้สิ่งที่เรียกว่าหลังจากเราตื่นขึ้นมามันจะชอบมาใส่ร้ายว่าดูดิมันทำอย่างนั้นอย่างนี้คือจะเป็นเรื่องอุบาท เรื่องจังไร เรื่องที่แบบ ทุเรศทุเรศเพราะนั้นเนี่ยตอนเราหลับมันแสดงสิ่งต่างๆเพื่อเอาไว้ใส่ร้าย คืออีกเราเนี่ยหลับ แต่เราไม่มีความฝันหรอก ความฝันที่เรียกว่าความฝันตอนเราหลับมันไม่ใช่ความฝันหลังจากโดน V2K แล้วสิ่งนั้นเรียกว่าจินตนาการของอีกฝั่งหนึ่ง ที่มันกำลังแสดงออกมา เพื่อเอาไว้กล่าวหา เป็นโทษทัณฑ์ นะเป็นข้อกังขาในการที่จะเอาผิดกับเราเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันทำคือ ในหัวข้อนี้ผมบอกเลยว่า V2K คือต้นแบบฉบับในการออกแบบทางความคิด ในการออกแบบทางความรู้สึก ในการออกแบบของจิตใต้สำนึกที่ ไม่เหลือเลย พวกนี้ต้องติดลบกับตัวเองมันทำลายอะไรบ้างไอ้สิ่งที่มันทำลายเนี่ย เป็นต้นฉบับให้เราเพื่อเราคล้อยตามในสิ่งที่มันกล่าวอ้างหรือใส่ร้ายเพราะนั้น เจตนามันคือต้องการให้เราเนี่ย เปลี่ยนบุคลิกภาพ นะครับเปลี่ยนบุคลิกภาพทางด้าน ตัวตน สิ่งที่มันจะออกแบบมีอะไรบ้าง นะสิ่งที่มันออกแบบเพื่อให้ทำลายคือ สิ่งเคารพอันแรกเลยคือทำลายวัฒนธรรม เห็นไหม ให้ ทำลายวัฒนธรรม ให้เราเนี่ย ไม่เคารพบูชา สิ่งต่างๆนะ ทำลายวัฒนธรรม หรือว่ารากฐาน ให้เราเนี่ยไม่ให้เรา เหมือนรู้สึกไม่ดีกับพระรู้สึกไม่ดีกับพ่อแม่อะไรประมาณเนี้ย โดยเขาเรียกว่ามันสร้างขึ้นมา จากสันดานในการที่จะ ออกแบบ ให้เราอยากมันต้องการให้เราแบบเป็นแบบนั้นแต่ถามว่าคนที่รู้สึกนึกคิด แล้วมองเห็น นะดวงตาที่สามเขาเรียกดวงตาแห่งความเป็นจริง ความเป็นจริงเนี่ยจับกุมได้ทุกอย่าง พวกเนี้ยคือจิตวิทยาในการ ลวงโลกกับคำพูดกับความคิดกับความรู้สึก มันใช้ สิ่งเหล่านี้ในการจัดฉาก ให้แบบ ให้เราไม่รู้ว่าสิ่งนั้นที่เกิดเนี่ย มันคือการอยู่เบื้องหลังพวกมันคือการอยู่เบื้องหลังของ ความคิดความรู้สึกเป็นต้นฉบับนั่นเอง ทำลายวัฒนธรรมนะ อันที่สองทำลายศาสนา นะครับทำลายศาสนา สิ่งเคารพบูชาอันที่สามทำลายความเป็นคน ให้เราเนี่ยไม่เหลือความเป็นคนให้เราเนี่ย ชั่วให้เราเลว มันเป็นจินตนาการของอีกฝั่งหนึ่งก็คือของพวกมัน หน้าที่ของมันคือทำให้เราเนี่ยเหมือนเลวร้ายแต่มันไม่รู้ตัวว่าสิ่งที่มันกำลัง ทำอยู่ มันต้องออกแบบด้วยความคิดมันต้องออกแบบด้วยความรู้สึก เพื่อให้เราเนี่ยอยู่ในภวังค์เหล่านี้ เกิดเป็นสภาวะที่เรียกว่า ไม่รู้สึกไม่ดี รู้สึกไม่ดีแต่จริงๆแล้วพวกนี้แม้กระทั่งความรู้สึกมันยังออกแบบ แทนเราเหตุการณ์ของเรามันเอาเหตุการณ์ของเราไป รู้สึก ในเวลาที่เรา พบปะผู้คนครอบครัวสังคมนอกบ้านสังคมในบ้าน ทุกสถานที่พวกนี้รอดูและออกแบบ เหมือนคำว่าออกแบบคือ มันรู้สึกแทนเราทุกด้าน โดยที่เราเนี่ยไม่ได้มีพื้นที่แสดงอะไรเลย แต่มันหยุดดู ถ้าเราเฉยสิ่งต่อไปคือมันจะต้อง ใส่เข้ามา จะต้องออกแบบ เราว่าอะไรกับความรู้สึกว่างอะไร เราไม่มีความรู้สึกอะไรเลยมันก็เลยต้องใส่ทุกอย่างผมใช้สิ่งเนี้ย ในการที่จะ ต้องการรู้ เราคือตัวเราเราต้องรู้ตัวเราเองก่อน ยิ่งตัวเราเนี่ยรู้ตัวเราเองมากเท่าไหร่จิตใจเราก็จะไม่ถูกทรมาน ในเมื่อเราไม่มีความรู้สึกกับอะไรสักอย่างเลยบนโลกใบนี้ สิ่งต่อมาคือจะเจออะไร คนที่โดน V2K คนที่โดนคลื่นเสียงนะ Mind Control Satellite ในระยะไกลในการถูกเชื่อมต่อด้วยระบบดาวเทียมเนี่ย เราไม่มีความรู้สึกอะไรเลยกับทุกอย่าง กลายเป็นว่ามัน ก็ต้องมีความรู้สึกแทนเราทุกอย่าง เห็นไหมครับเพราะนั่นเป็นเรื่องของ อารมณ์เรื่องของความรู้สึก sensitive มันไปก่อนเราแล้ว เราว่างกับอะไรเราไม่รู้สึกอะไรเดี๋ยวมันรู้สึกเราไม่มีจินตนาการอะไรเดี๋ยวมันมีจินตนาการเราไม่คิดเราไม่คิดเรื่องอะไรเดี๋ยวมันคิดให้ นี่คือปัจจัยสำคัญปัจจัยหลักของ V2K ที่จะเข้ามานะ เราไม่ต้องเอาชนะ สิ่งนี้เขาไม่เรียกว่าการเอาชนะ นะ ใช้ความเป็นจริง นะครับ ไม่มีอะไรสู้ความเป็นจริงได้มันแพ้ความจริงเราใช้ความเป็นจริงอ่ะในการที่จะไล่ในการที่จะค้นหานะตื่นรู้นะในเหมือน ใน โซเชียลก็เรียกคนตื่นธรรม ของผมเป็นคนตื่นรู้ ตื่นรู้ทุกอย่างในสิ่งที่จะเกิดขึ้น กับความรู้สึกกับความคิดสมาธิ ปัญญา จินตนาการ แม้กระทั่งเราหลับเราก็ต้องรู้ ว่านั่นน่ะ โดยจิตใต้สำนึกเนี่ยมันไม่เป็นแบบนั้นแต่พวกนี้พยายามออกแบบ นะครับก็ถึงบอกไงว่าขนาดตอนเราหลับอ่ะมันแสดงทุกสิ่ง มันแสดงสิ่งต่างๆ ทุกสิ่งอย่าง แล้วก็เอากลับมาพูดตอนเราตื่นว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เพื่ออะไรเอาผิดแต่ถามว่าการใส่ร้ายอ่ะนะการใส่ร้ายกับความเป็นจริง ต่างกันไหมต่าง เราหาเจอมันแพ้แต่ผมบอกว่าไม่ต้องเอาชนะกับสิ่งเหล่านี้นะ ยิ่งเวลานาน การสูญเสียนะมันจะเป็นเหมือนยาพิษสิ่งที่มันกำลังบ่มตัวเองสิ่งที่มันกำลังเพาะตัวเอง สิ่งที่มันกำลังสร้างตัวตนมันใหม่ มันต้องการให้เราเป็นแบบนี้แบบนี้มันก็ต้องออกแบบ ตัวตนมันก็เปลี่ยน จากคนธรรมดาคนที่ถูก V2K จริงๆ ในสิ่งที่ผมมองนะแบบลึกๆไม่ใช่เรานะ คนที่ชั่วโดยปริยายคนที่เลวโดยปริยายคนที่แบบว่า เลวแบบบริสุทธิ์อ่ะคือพวกมัน มันจะไม่รู้ตัวมันกะว่ามันหวัง ว่าสิ่งเหล่านี้กูออกแบบให้มึงเดี๋ยวมึงก็ต้องเป็นตามกูใส่ร้ายมึงเดี๋ยวมึงก็ต้องรู้สึกแย่ กูกล่าวหามึงเดี๋ยวมึงก็ต้องถูก การใส่ร้ายถูกประณามจากคำพูดของปากมันเพราะฉะนั้น พวกเนี้ย จะต้องสร้างตัวตนขึ้นมา โดยที่มันไม่รู้ตัว มันต้องชั่วโดยไม่รู้ตัวมันต้องออกแบบความคิดชั่วๆมันต้องรู้สึกแบบแย่ๆอยู่ตลอดเวลาไอ้เพราะฉะนั้นเนี่ย นะ ทำลายครอบครัว ทำลายสังคมทำลายจิตใต้สำนึกทำลายความรู้สึกนึกคิดและจินตนาการทางอารมณ์นะทำลายชีวิตนะทำลาย รายได้ทำลายความเป็นตัวตนนะทำลายความเป็นมันทำลายความเป็นจริงไม่ได้ เห็นไหมสิ่งที่มันทำต่อให้เราไม่รู้ ต่อให้เราไม่รู้ มันก็จะรู้โดย ตัวมันเอง แต่ถามว่า เป้าหมายจุดหมาย ในสิ่งที่มันคาดหวังไว้ก็คือเรา มันต้องการให้เราหวัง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 เพื่อต้องการให้เราเนี่ยออกมาเป็นแบบที่มันต้องการ มันเลยต้องออกแบบความคิดความรู้สึก จินตนาการอารมณ์ เหล่านี้ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พวกเนี้ยจริงๆแล้วมันทำอะไรเราไม่ได้มันจิตวิทยา สร้างความโกลาหลนะสร้างความวิกลจริตเพื่อให้เราเนี่ย รู้สึกผิดรู้สึกแย่กับสิ่งที่เกิดขึ้นภายใต้ในความรู้สึกภายใต้ในอารมณ์ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย V2K เนี่ย มันแพ้ ความเป็นจริง นะคำใส่ร้ายคือคำสารภาพก็มันรู้สึกอะไรเดี๋ยวมันก็ใส่ร้าย มันคิดอะไรเดี๋ยวมันก็ใส่ร้าย มันมีอารมณ์แบบไหนทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเรียกสิ่งนี้ว่า คำใส่ร้าย คือคำสารภาพเดี๋ยวมันสารภาพแล้วมันสาธยาย ในสิ่งที่เกิดทางด้านความรู้สึกนึกคิดหรือว่าอารมณ์ของมันทั้งหมด และเราลองหันไปดู ถ้าเรารู้ตัวเองมากเท่าไหร่ ฝั่งตรงข้ามเสร็จ นะนี่เป็นมันเป็นเรื่องของคำว่าสงครามประสาทแต่ผมว่ามันละเอียดกว่านั้น นะ ละเอียดกว่านั้นมาก สิ่งเหล่านี้คือทุกคนเนี่ย หวังว่ากูต้องไปแจ้งความกูต้องไปฟ้องกูต้องไปอะไรจริงๆไม่ต้องคือเราการจัดการเหล่านี้ เวลาจะเป็นการจัดการเวลามันฆ่าทุกอย่าง เวลา ฆ่าทุกอย่างแต่ V2K เนี่ยเดี๋ยวนานไปเนี่ย สิ่งที่มันออกแบบสิ่งที่มันทำสิ่งที่มันรู้สึกสิ่งที่มันคิดอยู่ตลอดเวลาว่าจะต้องให้เราจะเปลี่ยนแปลง โจทย์เปลี่ยนแปลงฝั่งตรงข้ามเปลี่ยนแปลงจุดหมายที่เชื่อมต่อเรามันจะเสียเวลา ในการที่จะ อยู่กับเรา นะ เสียเวลาเสียตัวตนมันเอง สิ่งที่มันกำลังทำออกแบบในเรื่องความชั่วร้ายของมันน่ะ มันเหมือนยาพิษที่ฉีดเข้าไปในใจมันกัดกินทุกวัน ความรู้สึกต่างๆพวกนี้มันเป็นการกัดกินสุขภาพจิตมันไม่ดีแน่นอน ผมบอกเลยแต่เราเนี่ย เราไม่รู้สึกเดี๋ยวมึงก็รู้สึกให้กูไม่รู้กูไม่คิดอะไรเดี๋ยวมึงก็คิดให้กูไม่มีอารมณ์เดี๋ยวมึงก็มีอารมณ์ให้ นะครับสิ่งถ้าเราตื่นรู้ในสิ่งที่กำลังเกิด ภายใต้ ในตัวของเราเนี่ย จะไม่มีใครหน้าไหน อุปกรณ์นี่ว่าไฮเทคนะ ถ้าเรารู้ตัวเราเอง ไม่มีใครมาทำร้ายเราได้ อีกฝั่งนึงกำลังทำร้ายตัวเองนะคิดให้ดี อีกฝั่งนึงเนี่ยมันกำลังทำร้ายตัวเองโดยที่เราไม่ต้องบังคับ นะแต่เป็นรูปแบบของมันต่างหาก ที่ให้มันตระหนักกับตัวมันเอง บีบคั้นตัวมันเอง นะให้มันเกรี้ยวกราดกับสิ่งที่มันทำแล้วมันพอคนมันหวังอะไรแล้ว มันไม่ได้ดั่งใจมันเหมือนมีมันให้มันพยายามทำร้ายตัวมันเองอยู่ตลอดเวลา ผมทำสิ่งนี้มา เป็น10 ปีแล้ว กูไม่มีความรู้สึกคือกับมันเนี่ยเราต้องไม่มีอะไรเลยอะ ไม่เหลืออะไรไว้ตรง ความคิดความรู้สึกหรือว่าอารมณ์ไม่เหลือไว้เลย ในเมื่อเราไม่มีเดี๋ยวมันจัดการตัวเอง เพื่อให้เราเป็นไปตามในสิ่งที่มันต้องการถามว่า ผมเคย ทำให้มันดู ไหนเอาอารมณ์โมโหมาเชื่อมต่อสิ ถ้าไม่โมโหเดี๋ยวทำให้โมโหมากกว่าเดิมนะ แล้วมาดูว่า ความอดทนเนี่ยมัน มีขีดจำกัดซึ่งมันทนความอดทนมันไม่สามารถอดทนกับตัวมันเองได้มันจะหยุด แต่ถามว่าแล้วฝั่งตรงข้ามอ่ะ ก็คือคนที่เป็นเป้าหมายก็คือเหยื่อก็คือเรา กูไม่เห็นต้องโมโหเหมือนมึงเลยก็มึงโมโหอยู่ฝั่งเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้ถูกกระทำกับผู้กระทำ ผู้กระทำกับผู้ถูกกระทำไม่เหมือนกัน นะครับ จัดการตัวเอง ในสิ่งแรกๆเลยคือจัดการเรื่องความคิด นะรู้ตัวเองเยอะๆ แล้วยิ่งรู้ตัวเราเองมากเท่าไหร่จิตใจเราก็จะไม่ถูกทรมานคนที่ทรมานคืออะไรคือมันทรมานตัวมันเอง การเชื่อมต่อเป็นแค่กุศโลบาย นะครับ มันเป็นแค่กุศโลบายมันเป็นแค่วิกลจริตมันทำให้เราเกิดวิกลจริตทางความคิด สติปัญญาเรายังอยู่ นะใช้ให้เป็น นี่เป็นตัวเรา นะบ้านของเรามันเข้ามามันเหมือนมาเข้าบ้านเรา ดักเขาเรียกว่าปิดประตูตีแมวสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่ใน EP หน้าแน่นอน สวัสดีครับ